สวัสดีครับ มื้อนี้พามาเบิ่งหอยปังสีทองนะครับ เพิ่งสั่งมานะครับผม เนื้อในที่เป็นสีส้มนะครับ อันนี้ผมปล่อยลงกับหอยปังธรรมดานะครับ สีธรรมดา เพราะว่าบ่อบ่ทันได้แล้วนะครับ เพิ่งปูผ้ายาง เพิ่งเติมน้ำลงนะครับ แต่ว่าเป็นน้ำของน้ำบาดาลนะครับ บ่อบ่ทันได้ได้สภาพบ่อ ต้องถ่าอีก 7-8 มื้อครับ หรือ 10 มื้อนะครับ จึงสิได้ นี่กะบ่อนี่ธรรมดาก็ไข่อยู่มื้อละประมาณ 4-5 ฮังนะครับ ได้เก็บซุมื้อนะครับ เก็บไข่ นี่ครับ เดี๋ยวผมให้เบิ่งนะครับ นี่ครับ สองตัวอยู่นำกันครับ กำลังกินแตงโมอยู่ครับ แล้วก็นี่อีกตัวหนึ่งครับผม เปลือกสีทองนี่ครับ กำลังกิน มีประมาณ 15 ตัวนะครับ 15 หน่วยนะครับ ในบ่อนี้ เพราะตอนนี้มีแดดครับ เขาจะบ่ค่อยขึ้นนะครับ เพราะเขาบ่ทันได้คุ้นกับบ่อนะครับ เห็นแต่สองตัวนี่แหละครับ ราคากะแพงเกินนะครับ สีทอง หอยปังสีทองนะครับ กะเช่นกับหอยเชอรี่สีทองนะครับ แพงคือกันครับผม ตามธรรมดาหอยปังก็แพงอยู่แล้วครับ กิโลละ 100 กว่าบาทนะครับ ก็แล้วแต่ไซส์นะครับ ฮังก็ฮังละ 40 บาท ก็แล้วแต่ฮังน้อยฮังใหญ่นะครับ มื้อเช้านี้เก็บได้สี่ฮังนะครับผม อนุบาลต่อแล้วครับ เก็บไปฟัก อันนี้จะมีหอยปังแบบว่าพันธุ์น้อยกับพันธุ์ใหญ่นะครับ สังเกตครับ ตัวนี้พันธุ์ใหญ่ครับ แบบนี้จะพันธุ์น้อยนะครับ มีพันธุ์น้อยกับพันธุ์ใหญ่ จะมีหอยเชอรี่สีทองนะครับ แต่ว่าก็บ่ทันได้ถือว่าทอง 100% นะครับ เดี๋ยวผมสิเพาะออกมาให้ได้สีทอง 100% ก็มีอยู่ทอง 100% ก็ที่ผมถ่ายให้เบิ่งนะครับ ที่มีอยู่สามสี่หน่วย นอกนั้นจะเป็นเปลือกออกสีทองๆ หน่อยหนึ่ง แล้วก็เนื้อในก็เป็นสีทองนะครับ กำลังเพาะพันธุ์นะครับ เอา ผมก็สิขอเฮ็ดคลิปไว้เพียงส่ำนี้ครับ ถ้ามักคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ผมนำแหน่เด้อครับ ขอบคุณครับ